ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งมาแล้ววันนี้มา เลื่อยไม้มา ลับคมเลื่อยนะครับ ที่ถามกัน หมุนขึ้นหมุนลงลับคมเลื่อย ลับคมเลื่อยนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงอย่างไหนดีกว่ากัน จะมาดู จะมาอธิบายให้ฟัง รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม นี่ครับก็เลื่อยไปแล้ว พอใช้ได้พอเป็นพิธี บาร์สิบเอ็ดครับเลื่อยบาร์สิบเอ็ด นี่ก็จะเลื่อยทำเตียงสั้นๆครับ ต้นไม้มัน ไม้สั้นครับไม้สั้น บางคนก็ตัดเผาถ่านหมด นี่ผมมามาแปร แปรทำเตียงทำโต๊ะได้ นี่ไม้สะเดาครับไม้สะเดา นู่นไม้ไม้งิ้วอยู่นู่นยังไม่เลื่อย <laughs> ยังไม่ได้เลื่อยครับที่จะทำทำแบบ ทำรางหญ้าให้วัวยังไม่เลื่อย มาดูลับคมเลื่อย หมุนขึ้นหมุนลงเวลาเวลาถู ตะไบครับหมุนขึ้นหมุนลง ถูยังไงหมุนขึ้นหมุนลงแบบไหนดีกว่ากัน อย่างไหนดีกว่ากัน บางคนก็ถูหมุนขึ้นบางคนก็ถูหมุนลง นี่กำลังถู เอา เลื่อยอย่าให้มัน ถูไม่ฝีมือครับอย่างนี้ดู ฝีมือเขาไม่ถูกัน <laughs> ครับ เลื่อยอันนี้ไม่มียี่ห้อนะครับดู ถ้ามียี่ห้อเลื่อยใหญ่จะมีขีดครับขีดสี่สิบห้าองศาจะมีขีด เลื่อยตัดนะครับจะมีขีดสี่สิบห้าองศานี่ นี่ครับจะสี่สิบห้าองศาเอียงสี่สิบห้าองศาเลื่อยตัดจะมี mark ครับจะมี mark เลื่อยมียี่ห้อครับจะมี mark บอกตรงนี้ ทุกฟันครับจะมี mark บอกนี่เลื่อยไม่มียี่ห้อครับ <laughs> เลื่อย no name เลื่อยตลาด ไม่มี mark บอก mark สี่สิบห้าองศาครับถูถูตามนะครับจะ mark ทางนี้ ตัวนี้ก็จะ mark ทางนี้สลับกันครับ จะมีถูเฉียงสี่สิบห้าองศาครับเลื่อยตัดครับ ถ้าเลื่อย ถ้าเลื่อยผ่าจะถูตรงครับจะถูตรง ถูแล้วจะหมุนนี่หมุนครับ ดูดูด้ามครับดูด้ามด้าม จะหมุนนี่คือหมุนลงครับหมุนลง ถ้าถูงี้ ดูด้าม นี่คือหมุนขึ้นครับหมุนขึ้น คมเหมือนกันครับหมุนขึ้นหมุนลง แต่หมุนลงจะคมนานครับหมุนลง หมุนลงจะคมนานปลายจะไม่เปิดครับ ปลายจะคมนานคมนานกว่าหมุนขึ้นหมุนขึ้นปลายจะบางครับบางๆจะเอาขี้ขึ้น ขี้ขี้คมเลื่อยจะขึ้นมา คล้ายๆกับไม้แตกครับไม้แตกคล้ายๆกับไม้แตกครับถ้าหมุนลงมันจะลบ ลบ จะคมนานครับหมุนลง ถูตรงๆครับตรงๆต้องถูยาวเลย นี่จะถู จะถูฝั่งนี้ครับ ดูฝั่ง ฝั่งบาร์เลื่อย จะถูถูออกถูออกทางข้างครับข้างๆครับ นี่ เอียงทางนี้ก็ถูฝั่งนี้ครับ ดูใบอยู่ฝั่งนี้ครับต้องถูฝั่งนี้ ใบอยู่ฝั่งนี้ก็ถูมาฝั่งนี้ นี่ครับสี่สิบห้าองศา ถูไปก็หมุนหมุนลง ถูยาว ยกขึ้น วิธีถูบางคนยังไม่รู้ครับหมุนขึ้นหมุนลงไม่เข้าใจครับ ถูแบบไหนดี คมเหมือนกันครับแต่หมุนลงจะคมนานครับคมนาน แตกต่างกันที่นานกับไม่นานครับแต่คมเหมือนกันครับคมเหมือนกัน ถูยาวครับถู หมุนหมุนนิดๆต้องไม่ต้องหมุนหมุนมากครับหมุนนิดๆก็ยกขึ้น หยุดยกออกครับ ประมาณ สามสี่ ครั้งก็ใช้ได้ครับตะไบคม นี่ตะไบสี่มิลครับสี่มิลตะไบสี่มิลบาเล็ก โซ่เล็กถ้าโซ่ใหญ่ ห้ามิลห้ามิลครึ่งโซ่ใหญ่ นี่โซ่เล็กครับโซ่เล็กนี่ครับวิธีการอย่าเอียง อย่าเอียงหรือว่าอย่าใส่ครับเวลาถูตรงๆจับนิ่งๆ ถูยาวเลยครับถูยาวจากปลายหมุน นี่ครับสามครั้งพอใช้ได้ครับผมถูไม่เกินสี่ครั้ง นี่ครับยาวๆนี่ครับสาธิตนะครับนี่สาธิตถูมือเดียวมือหนึ่งจับกล้องอยู่ นี่ครับหมุนนิดๆครับ สามสี่ครั้งใช้ได้ครับฟันหนึ่งก็กลับมาฟันฟันฟันนี้ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกัน เริ่มต้น หมุนนะครับ หมุนขึ้นถ้าหมุนขึ้นก็เหมือนกันครับคมเหมือนกันแต่คมไม่นาน แต่อยู่แต่อีกฝั่งหนึ่งต้องหยิบกลับด้านครับไปอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เวลาถูอย่าสะบัด จับนิ่งๆครับนิ่งๆสามสี่ครั้งพอฟันหนึ่ง นี่ครับ สี่ครั้งใช้ได้ครับนี่ สี่สิบห้าองศาคือเลื่อยตัดครับแต่ตัวนี้ผมทั้งตัดทั้งซอยครับทั้งผ่าตัวเดียวกันเลยครับเนี่ยที่ผ่าเนี่ย เส้นเดียวครับเส้นเดียวเลย ทั้งตัดทั้งผ่า นี่ฝึกครับเด็กฝึกหัดอยู่ฝึกหัดอยู่ ยังยังไม่คล่องเท่าไหร่ ล็อกอ่า นี่ตัวนี้ตัวนี้จะมีล็อกครับถ้าไม่มีล็อกต้องเอาต้องเอาขา เอาเท้าครับเท้าดันฝั่งนี้แล้วก็พาดพาดเครื่องครับ เลื่อยใหญ่ส่วนมากเลื่อยใหญ่เลื่อยใหญ่เลื่อยใหญ่จะมีไม่มีที่ล็อกครับพวกสตินใหญ่ๆ จะไม่มีที่ล็อกโซ่ครับ ต้องต้องนั่ง เอาขาพาด แล้วก็เอาเท้าใส่รองเท้า ดันโซ่ไว้ ค่อยถู นะครับ นี่โซ่โซ่ตัดครับโซ่ตัดสี่สิบห้าองศา ถ้าโซ่ผ่าจะตรงครับจะตรง นี่โซ่โนเนมครับก็ใช้ได้ครับ ถ้าโซ่มียี่ห้อจะมีขีด mark ครับขีด mark สี่สิบห้าองศาบอกครับ มีขีด mark บอก โซ่มียี่ห้อครับ นี่ทั้งผ่าทั้งตัดครับนี่ก็ตัดเส้นเดียวตัวเดียวนะครับ บาร์สิบเอ็ด นี่ก็นี่ทำเตียงครับ นี่ไว้ทำเตียง ใช้ได้ครับ เนี่ย ไม่เพิ่งหัดเลื่อยครับเพิ่งหัดเลื่อยเนี่ย เด็กให้มาหัดเลื่อย เพิ่งจับจับเลื่อยจับเลื่อยผ่าครั้งแรก ครั้งแรกก็ใช้ได้ครับ มาสอนฝึกสอนเด็กฝึกหัด <laughs> ลองลองงานเด็กลองงานครับนี่ นี่เรือยาวเลยครับตัวนี้ยาวเลย ตัวนี้ยาวจะไม่ตรงเท่าไหร่ครับ ฝีมือ ไม่เคยเลื่อยครับครั้งแรกนี่ครั้งแรกเลยนะครับนี่ นี่ ฝึกครั้งแรกฝึกผ่าครั้งแรก ก็พอใช้ได้ครับ ก็เอากบ ใสอีกทีนึง ไม่ตรง ก็กบล้างอีกทีนึง ครับ นี่ฝึกหัดครับถูตะไบยังไม่คล่องเท่าไหร่ ดูดูฟันเลื่อยจะไม่เป็นสี่ห้าองศาเท่าไหร่ครับถ้า เซียนเซียนฝีมือถูตั้งแต่เริ่มแรกเลยจะ เลื่อยจะสี่สิบห้าองศาทุกทุกฟันครับจะเอียงสี่สิบห้าองศาเลื่อยจะคมจะเข้าดีครับ จะเข้าตรงจะลุกตรงร่องครับจะไม่เอียง เวลาเลื่อย ต้องสี่สิบห้าองศาทุกฟัน เลื่อยเลื่อยจะไปตาม ตรงกับตรงแนวเลื่อยจะตรงแนว ถ้าฟัน หนึ่งตรงฟันหนึ่งเอียง ก็จะไม่ค่อยตรงร่องครับไม่ค่อยตรงร่อง นี่สั้นๆก็จะทำ เลื่อยหมดครับสั้นๆ ก็เลื่อยเป็นขาเตียงอย่างนี้ คนเขา <laughs> หลายคนก็ไปเผาถ่านหมดครับเผาถ่านหมด ไม่มีประโยชน์ เป็นไม้ไม่มีประโยชน์เลยถ้าทำเตียงก็อยู่นานครับมีประโยชน์ใช้งาน อยู่นานเลย นี่ก็ทำเตียงได้ เตียงหนึ่งแล้วนี่เอาเลื่อยขาใส่ ก็ใช้ได้ ต้องไปซื้อ ไม้ ไม้เขาล้มออกจาก ขุดสระขุดบ่อนะครับขุดสระขุดบ่อก็ล้มไม้ออก ก็เอามาเลื่อยแปรสภาพ ไม่ต้องไปเผาถ่านอย่างนี้ไม้งิ้วก็มีประโยชน์ครับไม้งิ้วบางคนก็ตัดทิ้งเลยครับไม้งิ้ว หลายคนก็ตัดทิ้งเลยนี่มีประโยชน์ครับ ทำรางหญ้าวัวทำแบบเทปูนได้ ใช้ได้นาน ทำแบบเทปูนดีครับเก็บไว้ได้นานเลยทำแบบเทปูน เลื่อยหนาๆหน่อย ครับก็ บอกเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆใครมี ข้อ แนะนำดีๆก็คอมเมนต์มาได้ครับมี วิธี ลับคมเลื่อย แตกต่างจากนี้ ส่วนมากก็ ประมาณนี้ครับส่วนมากประมาณนี้ครับ เลื่อยตัดก็สี่สิบห้าองศาเลยครับเลื่อยตัด ถ้าเลื่อยผ่าเลื่อยผ่าก็เก้าสิบองศาครับ มุมฉากครับมุมฉากเลย แต่นี่มีเส้นเดียวครับเส้นเดียว ทั้งตัดทั้งผ่าเส้นเดียวครับ two in one two in one ก็ว่าได้ เด็กฝึกงาน <laughs> ครั้งแรก ผ่าไม้ ซอยไม้ครั้งแรก นี่ก็ยาวครับยาวอยู่ นี่ก็ผ่าเป็น ไม้เครื่องเลยครับ ผ่าเป็นไม้เครื่องได้ ผ่าหน้าสองหน้าสามได้ เอาเลื่อยโชว์หน่อยถูแล้วคมไหม อ้าวโชว์โชว์โชว์ เลื่อย อ่าเห็นไหม ตัวนี้เอาสี่ฟุตครับเอาสี่ฟุต ปลายมันปลายมันงอๆหน่อยเลยตัดออก อ่า ปิด ครับตัวนี้ก็ทำขาครับ ทำขา หก หกสิบเซนอ่านี่ร้อยร้อยยี่สิบครับแบ่งครึ่งก็ก็ผ่าทีเดียวก่อนครับค่อยแบ่งครึ่งทำขาขาเตียงครับ ขาเตียงเอาสูงหกสิบหกสิบเซนก็ร้อยยี่สิบพอดีตรงนี้ ก็จะทำขาก็เลื่อยทีเดียวค่อยเวลาไปทำค่อย ตัดครึ่งอีกทีนึง นะครับ ก็พอสังเขปพอประมาณเดี๋ยวจะ ตีเส้นผ่าก่อน ครับก็ฝากไว้ด้วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตัดตะไคร้หรือ subscribe อะไรก็แล้วแต่กดเข้าไปกดไปเลยไม่ไม่เก็บมือครับกดไปเลยไม่เก็บนิ้ว <laughs> กดไปเลยครับก็ฝากกันด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม